พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ดั่งพระปฐมบรมราชโองการเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป การขจัดความทุกข์ยากด้านต่างๆของราษฎรทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะการพัฒนาแหล่งน้ำทั้งเพื่อการรักษาต้นน้ำลำธารผลิตไฟฟ้าพลังน้ำนำน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มบรรเทาอุทกภัยตลอดจนเพื่อการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคล้วนมีความสำคัญและมีประโยชน์เป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นแหล่งสร้างอาชีพแก่ราษฎรเช่นการทำเกษตรกรรมซึ่งเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยมายาวนาน ช่วยให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกได้อย่างสมบูรณ์ตลอดปีก่อให้เกิดรายได้ต่อตนเองและครอบครัว โดยเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปทอดพระเนตรการดำเนินโครงการพัฒนาสระบ่อดินขาวณสระบ่อดินขาวตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นพื้นที่แอ่งกักเก็บน้ำทำหน้าที่เป็นแก้มลิงรับน้ำจากเขาวง สามารถนำน้ำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่แปลงเกษตรของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จำนวน 766 ไร่ มีประชาชนเช่าที่ดินเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและทำการเกษตรรอบสระบ่อดินขาว 1,647 ครัวเรือน รวม 630 ไร่ แต่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเนื่องจากถูกกั้นกลางด้วยถนนและทางรถไฟสายเหนือ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานจึงร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความร่วมมือพัฒนาสระบ่อดินขาว โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรอย่างเพียงพอ รวมทั้งพัฒนาพื้นที่สระบ่อดินขาวให้เป็นพื้นที่แก้มลิงสามารถกักเก็บน้ำในฤดูฝนสำรองไว้ใช้ในหน้าแล้งและบรรเทาปัญหาน้ำท่วม ราษฎรที่ได้รับประโยชน์สามารถปลูกพืชผักสวนครัวเช่นข้าวโพดหวานหอมหัวใหญ่มันแก้วและผักชีใช้น้ำในสระบ่อดินขาวโดยสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์มากักเก็บเข้าถังและจ่ายน้ำให้แปลงเกษตร นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ร่วมกับหน่วยราชการต่างๆร่วมบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาให้แก่ราษฎรในแต่ละพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปติดตามการดำเนินโครงการด้านแหล่งน้ำโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นหน่วยงานหลักในการประสานความร่วมมือเพื่อสนองพระราชดำริอย่างมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล และสามารถดำเนินงานเพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาที่มีความสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมกับมีพระราชกระแสให้เร่งรัดการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้แล้วเสร็จโดยเร็วเป็นลำดับแรกก่อนปี 2560 สำนักงานกปร.ร่วมกับกรมชลประทานตรวจสอบข้อมูลพบว่ามีโครงการที่ยังไม่ได้ดำเนินการจำนวน 88 โครงการแบ่งเป็นโครงการที่มีพระราชดำริโดยตรง 26 โครงการและโครงการที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ 62 โครงการ ซึ่งสามารถดำเนินการขับเคลื่อนและส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณแล้ว 60 โครงการ ส่วนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนับแต่วันที่ 13 ตุลาคม 2559 ถึง 30 มิถุนายน 2564 ส่งรับโครงการต่างๆไว้ในพระราชดำริรวม 117 โครงการ แบ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยตรงในจังหวัดสกลนคร 23 โครงการ โครงการที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือในภาคเหนือ 40 โครงการ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 โครงการ ภาคกลาง 6 โครงการ และภาคใต้ 28 โครงการ จากผลสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านแหล่งน้ำทำให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้ทุกชุมชนใช้ประโยชน์ได้อย่างทั่วถึงสร้างอาชีพสร้างรายได้ครอบครัวมีความอบอุ่นและมีชีวิตที่มั่นคง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดงานต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถและพระราชกรณียกิจ ที่ทรงปฏิบัติล้วนเป็นคุณประโยชน์แก่ความเจริญก้าวหน้าของประเทศ อย่างความผาสุกแก่ปวงชนชาวไทย